เฮ้ยโยสวัสดีครับ นี่ช่อง ดี เอ็ม ซี แล้วคุณอยู่เกม Seven Knights กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง raid ของซุนหงอคงนะครับมาเรามาผสมตัวกันก่อนนะครับ แล้วเราจะค่อยค่อยมาเปิดตัวกันนะ ตอนนี้ผมก็มี ห้าร้อย ruby กับอีกประมาณ แปด คู่นะครับผมมา มากันเลย เราเริ่มกันที่คู่ สาม ดาวก่อนแล้วกัน ผสม ขอเอาผสมกับแมวนี่ต้องผสมกับหนูครับ นะ ชึบโอ้โหโฮกินเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนมัน rate มัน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 ไอเออก็ถูกกันนี่หว่า <laughs> เฮ้ยปกติผมก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วเนาะครับต่อไปแมวครับ เอาแมวไป ไปผสมกับนางฟ้า มาที่เหลือแม่งก็แมวผสมกับแมวกันหมดเลยโชว์โอ้โหเบนอือ I smell your fear โอเคมาต่อกันอีวานครับนี่ต้องผสมกับเมียเขาเมียปะวะคารินนะผสมเลยโอ้โหอารอนแม่มาเบ่งกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่มาแต่ไกลเลยแต่ขานี่สั้นกระจึงหนึ่งนะต่อไปครับแมวผสมกับออกเล่นข้ามสายพันธุ์เลยเออโอ้โหจินแม่งไอ้เพิ่งจับแดกไปเมื่อกี้ตายแล้วเออต่อไปครับไม่ใช่ผิดอันแคตตี้ผสมกับนี่เลยโตโต้สัมผัสใหม่แห่งการนอนอืมหืมว้าวต่อไปถุยกดผิดผสมกับแมวผสมกับหมาทีนั้นเนี่ยออกมาสิโอ้โหถือดาบโล่มาอย่างเท่เตียงกาแบบเฟี้ยวฟ้าวอีดวกมาแมวผสมกับนางฟ้านะครับผมเฮเลเนียโอ้โหนี่ไงมันออกมาแล้วแม่งเอ้ย why so serious โจ๊กเกอร์สัสๆมาครับต่อไปจะเป็นคู่พิเศษมากเลยนะครับผมจะเป็นคู่ของเออผมลืมบอกผมได้เอสมาแล้วนะจ๊ะผมได้เอสมาจากการเปิดรายวันนะครับแบบอยู่ดีๆก็มาเฉยเลยผมก็ตอนแรกก็คิดเฮ้ยเอาตัวอะไรไปแดกดีวะเช้านี้แหมได้เอสมาเลยตกใจเลยแต่ผมยังไม่อัพนะขี้เกียจเอาละครับจะเป็นลูลี่นะครับผมผสมกับวิกตอเรียนะเพราะลูลี่ผมไม่ใช้แล้วผมจะทำแค่ quest อย่างเดียวเพราะตอนนี้ลูลี่ผมสามสิบแปดแล้วนะจ๊ะมาออกมา จิตสัมผัสเลยผมแบบ ผมรู้สึกว่าผมสัมผัสได้จากพลังงาน พลังงานนี่รุนแรงมาก
Brilliant.
แม่งเอ้ย
There are more quests left to achieve.
แปด พัน คุ้มไหมเนี่ย มาครับต่อไปครับอันนี้จะเป็น
Collect them.
การ์ดรายวันง่อยๆนะครับยังไงก็ได้ตัวแบบกินๆเหลือๆอยู่แล้วนะ นี่เลยปุ๊กโอ้โหสองตัว
Oh my,
มาครับเรามาเปิด
you need some new items.
สองแพ็ค สองแพ็ค สองร้อยห้าสิบรูบี้ พับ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 สามใบ มามาแง้มแง้มแง้มเราดูทรงผมครับเราดูทรงผมก่อน ผมอย่างนี้ มันมีผมจริงวะเนี่ยไม่ใช่ผมนะแม่งโล้นมาโล้นมาแต่ไกลเลย อันนี้ครับนี่ครับลีครับได้เมื่อกี้ได้ลีนะต่อไปครับดูทรงผมทรงผม โอ้โหเดี๋ยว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 เหมือนเธอคอสเพย์ เธอเธอมีหางใช่ไหม มีหูนั่นไงใช่ด้วยหูแมว แคตตี้ มาครับต่อไป ผมสีขาว ไม่คุ้นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคุ้นละเริ่มคุ้นละเจนปะวะ ไม่ใช่ผมนี่แม่งหมวกนี่หว่าเฮ้ยลุกไอ้สัส โอ้ มาครับต่อไปอีกแพ็คหนึ่ง พับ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 โอ้โหสองใบ จบเลยชีวิตเอาโทรศัพท์เข้า ปั๊บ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  มา เปิดใบบน โอ้น้ำตาจีไหลพราก โอ้ กูนั่งเก็บมาตั้งสองอาทิตย์เลยนะเว้ย ต่อไปครับใบสุดท้ายแล้ว ของคลิปนี้ ผมสีชมพู เอิ่มหมวกนี่หว่าเบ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 ลิก้า อ่า อ่า เออ ผมอยากได้หงอคงอ่ะ ผมไม่ได้อยากได้เอสนะเอสผมแค่อยากได้ตามกระแสเฉยๆอ่ะหงอคงมันเฟี้ยวฟ้าวกว่า อย่าเพิ่งโทรมาสิครับ หงอคงมันเฟี้ยวฟ้าวกว่าแล้วก็ พี วี พี ดูถ้าจะเก่งกว่าด้วยนะ แม่ เซ็งเลย อดเลย แม่งแปดคู่แปดคู่ห้าร้อยรูบี้โอ้ ไปหมดละแปดคู่ปะวะแปดมั้งเนาะมันก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Seven Knights นะครับในครั้งนี้นะครับแหมเจ๊งกันเหมือนเดิมเลยได้แต่ตัวสวยๆทั้งนั้น ไม่รู้จะพูดยังไงดีละ นะแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับผม นะแต่เม้นแรกผมขอนะเห็นแต่ละคนนี่มาโผล่มาเม้นแรกเม้นแรกกันเหลือเกินนะแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ